นี้เราจะอยู่เกมกับ Minecraft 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 ค่ะ เดี๋ยวเราจะอันนี้แป๊บหนึ่งนะ ตึ๊บ อ่า โอเค จะมืดแล้ว กดตรงนี้ค่ะ ฮึบ เดี๋ยวรอ มันช้า ยังไม่มีใครเข้ามาเลยนะ คนบอกว่าโอ๊ยเซิร์ฟนี้อ่ะ ไม่มีใครเข้ามาเลย จะบอกเลยให้ ดูนี่ โอ้ยกอง ลืมไปว่ามีคนโดแล้ว You when we was away any love oh any love away any love away is you มีคนเข้ามาหรือยังเนี่ยอยากให้คนเข้ามาแล้วเกิน หิวอาหารกินแป๊บ Apple ก็จะเออเมื่อกี้ค้างนะคะ อย่า ต้องปลูกผักนะ หรือว่าคนอื่นพูดจะพูดคำหยาบ แบบด้วยอีซัดอีเปดอะไรพวกเนี้ยอืมพูดคำหยาบหมดเลย คือแบบบางครั้งเราก็ไม่พูดคำหยาบนะ ก็ตอแหล นี่ บางทีตอแหล บางครั้งก็พูดคำหยาบอืมก็ อยู่บ้านชอบพูดคำหยาบนิดเดียวนี่ ก็ ก็คิด เออเอาทำยังไงเอาตื้นนี้ เอา ปลูกไม่ได้แล้ว โอ้ยจะเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันแหลก ขุด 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 และขุด เอาอย่างเดียวก่อน เอาไปนี่ ขุด ขุดโอเค ขุดต่อนะคะ ก็ขุดแล้วก็ขุด ก็เพิ่งจะทำเองอยากให้คนติดตามเราเยอะๆอ่ะ นี่ ก็เป็นคนทำเก่านะ คนที่บอกว่าเออแบบว่า นักเกิดแบบว่ามีคนติดตามตรงนี้มีคนบอกว่าติดตามหมื่นนึงแล้วอ่ะอยากรู้ว่าคนไหนนะ จะได้รู้ว่าโอ๊ยคนนี้น่าจะเก่งพอควรเลย เก่งพอควรเลย เอ๊ะ นั่นหนึ่งอ่ะ โอเคถึงจะเล่นมินเว้ยเล่นมึนหัวก่อน นะ เดี๋ยวเมื่อกี้กล่องครับทำไหนนะ ไม่อยู่ทางนี้นี่เอง โอเคไม่มีอะไรมากหรอกค่ะ แค่เล่นตามภาษาใช่ เป็นหมู่บ้านสีแดงนะ ขนมปังหนึ่งสองสามสี่ ห้าเอ้ยไม่ใช่ ห้าสติ๊ก ทำดา โอเค เวลาหิวมานะ อันนี้ต้องไปตัวก่อน เดี๋ยวคนบอกโอ้ย ในเซิร์ฟนี้อาจจะมีคนโดนไปแล้วก็ไม่โดนหรอก จะให้อยู่เนี่ยอ่ะ ให้ในกล่องนะ เอาไป เออดืดดืด ดืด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 ฮะให้คน เข้าไป เดี๋ยวกลัวคนเขาว่าโอ๊ยเข้ามาแล้วแบบอืม ไม่ดีเลย เดี๋ยวเราแค่เตรียมของเฉยๆนะ แป๊บหนึ่ง แล้วก็จบกันเพียงเท่านี้นะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายก็ถามว่ามีหมู่บ้านไม่มีนะ เดี๋ยวจะอย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามที่ใหม่ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะขอบคุณค่ะ แป๊ะเอ้ยเดี๋ยวเพิ่งอย่าไม่ขอบคุณ เดี๋ยวเราจะทำอะไรบางอย่างก่อน แป๊บนึงนะฮึบ เดี๋ยว อย่าลืมเอิม เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เราจะว่าจะไปไหนนะ บ้านนั้นบ้านหลังนี้ นี่ไงปากไฟขโมยไฟแป๊บหนึ่ง อาจจะเออ เดี๋ยวเดี๋ยว โอเคขโมยไฟก่อนนะคะ ขโมยไฟขโมยไฟก่อน โอเค ขโมยไฟที่คันขุดนั่นแหละ ขโมยไฟแม่งเลย นี่ได้สี่เนียนเนียนเนียน เนียนไหนอีกโอ้โหอย่างเนียน อ่านี่มาหนีไฟแล้ว โอเคค่ะอย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะบ๊ายบาย.